เฮ้ยกูเหมือนได้ยินเสียงอะไรวะ มึงลองเปิดกระจกดิ เฮ้ยไอ้เจมส์
เฮ้ยเดี๋ยวกุญแจกู ไอ้ยี่
เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ย
เฮ้ยเปิดคลิปไว้เพื่อน
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆ
ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันนาน คือวันนี้เราจะไป กะจะไป รีวิวคอนโดเพื่อน
รีวิวคอนโดเพื่อนจริงจังอ๋อ อ๋อ
อาจจะเป็นสาวๆ
โดนแน่โดนแน่
อาจจะเป็นสาวๆ
มึงอะโดนแน่มึงอะโดนเมียมึงเล่นแน่
เอาไอ้มึงพูดจาอะไรตบปากเลยนะใครมีเมีย
เฮ้ยนี่ เก๊กหล่อหน้ากล้อง
ผมโสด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  ที่เหลือมีแฟนหมดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยกูเหมือนได้ยินเสียงอะไรวะ มึงลองเปิดกระจกดิ เมื่อกี้เนี้ยไอ้เหี้ย มึงได้ยินเสียงวะนนท์
เสียงอะไรอ่ะ
มันเหมือนเสียงแบบ เหมือนมึงตกหลุมแล้วแบบ อะไรมันโดนปะวะฮะไอ้เจมส์ มึงลองชะโงกกระจกไปดูดิไอ้เหี้ย
โดนอะไรวะ
ไปดูมันชนอะไรหรือเปล่าชะโงกหน้ามันเปิดกระจกชะโงกหน้า
เฮ้ยเมื่อกี้มีอะไร
เออเมื่อกี้กูได้ยินเสียงเหมือนมันตกหลุมหรือมันชนอะไรสักอย่างอ่ะ
จริงปะ
จริง
ไอ้เหี้ยจริงปะ
มึงลองชะโงกหน้าไปดู
จริงจัง
เออมึงลองไปดู เออเฮ้ยไอ้เจมส์
เฮ้ยเดี๋ยวกุญแจกู ไอ้ยี่
เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงโยนกุญแจกูไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกน้ำจริงวะเนี่ย ของจริง
เดี๋ยว ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกไปดูก่อน
แป๊บ
ไอ้เหี้ย ไอ้ยี่มึงโยนจริงเหรอ
อะไร
มึงโยนจริงเหรอ
โยนจริง คิดว่ากูเล่นเหรอ โยนจริง
แล้วกูจะกลับยังไง
ฮะ
แล้วกูจะกลับไง
อันนี้ก็หน้าที่มึงแล้วแหละ
จอดไว้เนี่ย
เออหน้าที่พวกมึงแล้วแหละ
ปิดกระจกไม่ได้ด้วยฮะกุญแจไม่มี
กระจกไม่ได้
นะอี้ เอาไง
เอาแล้ว
เอาไงอี้
เฮ้ยเข้าเกียร์เอ็นไว้เนี่ย
นะเข้าไม่ได้ด้วย
อ้าวเข้าไม่ได้ด้วย
เออมึงเอาไงอี้
เดี๋ยวเรียกรถลากเดี๋ยวเรียกรถลาก
เดี๋ยวกูเตรียมแผนก่อน ไง
ฮะ
ทำไง
ไอ้นี่ไงรถยกไง
ทีนี้ ทำไงอี้
รถย
ฮะ
กไง
นี่ไง เล่นไง
เฮ้ยไปรถคันนี้ก่อนดีกว่า
ไอ้มึงลงมาก่อนมึงลงมาก่อน
เราไปรถนี้ดีกว่าเราไปมอไซค์ดีกว่าเพื่อนไปมอไซค์ดีกว่า
ทิ้งไว้เนี่ยแหละแล้วช่างแม่งนะ
เฮ้ยเราปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
เออปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว
เดี๋ยวอี้
อะไรครับคุณเตอร์อะไรนะ
ไอ้เดี๋ยวให้เตอร์ลากรถกูไป